ไส้กรอกมีทั้งหมด สี่ แบบ ได้แก่ ไส้กรอกแหนม ไส้กรอกหมู ไส้กรอกข้าว ไส้กรอกวุ้นเส้น เดิมทีคุณลุงและคุณป้าเป็นคนหนองคาย พอแต่งงานมีครอบครัวก็ได้ย้ายมาอยู่ขอนแก่น พอมาอยู่ขอนแก่นแรกๆ ท่านทั้งสองก็เพียงรับจ้างทำงานทั่วไป ในปี พ.ศ. สองห้าสามห้า คุณยายได้สอนทำไส้กรอกสูตรหนองคาย แรกๆก็จะมีน้ำจิ้มด้วย ขายไม้ละสามบาท ตอนนั้นทำใหม่ๆก็มีข้าวอย่างเดียว ไม่มีเครื่องจักรกล ทำแรกๆก็ทิ้งมั่ง แตกมั่ง ขาดทุนเยอะ แต่แม่ก็ยังอดทน ต่อมาได้มีการพัฒนาจากไส้กรอกข้าว เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นและหมู และแรกๆ คุณป้าเข็นรถเข็นเล็กๆ ขายอยู่คนเดียวไปจอดขายอยู่ในตลาด พอสักสี่โมงเย็น แม่ก็เข็นออกมาขายที่ตลาดโต้รุ่ง ณ ปัจจุบัน ไส้กรอกก็ขายดีขึ้นมาเรื่อยๆ มีลูกค้ามารอเยอะมากๆ ก็ได้ปรับเปลี่ยนสูตรมาเรื่อยๆ จนได้สูตรที่ลูกค้าหลายๆท่านติดปากและติดใจจนมาถึงปัจจุบัน ระหว่างที่คุณลุงและคุณป้าขายมาเรื่อยๆ ก็ได้มีคนมาขอซื้อสูตรบ้าง ขอรับไส้กรอกไปขายบ้าง แต่ท่านทั้งสองก็ไม่ขายสูตรให้ แต่ขายส่งไส้กรอกอย่างเดียว โดยมีคนมารับไปขายต่อเพิ่มขึ้นอีกสามสาขา พ.ศ. สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าห้าห้า ตอนนั้นก็ได้คิดไส้กรอกแบบแพ็คทำเป็นของฝาก จากนั้น พ.ศ. สองห้าห้าหก ได้เปิดเป็นกิจการแฟรนไชส์ และในปัจจุบันมีแฟรนไชส์ทั้งหมด หก สาขา ได้แก่ ตลาดโต้รุ่งขอนแก่น ตลาดต้นตาล ตลาดศาลา ยี่สิบห้า ปี มข โรงอาหารกังสดาลเก่า แฟรี่พลาซ่า และถนนคนเดินขอนแก่น SWOT Analysis Strength จุดแข็ง ธุรกิจเปิดมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี เจ้าของธุรกิจมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการทำไส้กรอก ทำเลที่ตั้งเป็นศูนย์รวมแหล่งจับจ่ายใช้สอย เช่น แวลลี่พลาซ่า ตลาดมอ Weakness จุดอ่อน แฟรนไชส์น้อย ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทั่วถึง Opportunity ไส้กรอกเป็นอาหารที่สามารถรับประทานง่ายและสะดวก ลูกค้าสามารถซื้อรับประทานโดยทันที Threats เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน ธุรกิจตั้งอยู่เพียงที่กลางแจ้ง ลูกค้าเลือกที่จะเลือกสถานที่อื่นในการเลือกรับประทานอาหาร Marketing Mix ส่วนผสมทางการตลาด ใช้ เอส ที พี ในการวิเคราะห์ Segmentation Targeting Positioning Segmentation การแบ่งส่วนตลาด ใช้หลักเกณฑ์เพื่อให้เห็นตลาดที่ชัดเจนก่อน การแบ่งส่วนตลาดของธุรกิจนี้ ใช้ทำเลที่ตั้งของลูกค้า โดยเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่น แบ่งตามภูมิศาสตร์ Geography Segmentation พื้นที่ในเขตจังหวัดขอนแก่นและพื้นที่อำเภอใกล้เคียง แบ่งตามด้านพฤติกรรม Behavioral Segmentation ผู้ที่ชอบรับประทานอาหารอีสาน และชอบความสะดวกรวดเร็ว Target กลุ่มเป้าหมาย โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มเป้าหมาย คือ กลุ่มเป้าหมายหลัก กลุ่มเป้าหมายหลักของสมานไส้กรอก คือกลุ่มลูกค้าในจังหวัดขอนแก่น ที่มีความต้องการรับประทานไส้กรอกที่มีความหลากหลาย เช่น ไส้กรอกแหนม ไส้กรอกหมู และมีรูปลักษณ์ของตัวไส้กรอกที่ดี กลุ่มเป้าหมายรอง คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาท่องเที่ยวและต้องการซื้อสมานไส้กรอกนำกลับไปเป็นของฝาก Positioning ตำแหน่งทางการตลาด กลุ่มเป้าหมายหลักและกลุ่มเป้าหมายรอง ล้วนมีความต้องการที่จะเลือกบริโภคกับไส้กรอกที่มีความหลากหลายด้านรสชาติและรูปลักษณ์ต่างๆ ดังนั้น การวางตำแหน่งทางการตลาดของธุรกิจสมานไส้กรอก จึงวางอยู่ในตำแหน่งที่ปัจจุบัน สมานสามารถอยู่ในส่วนที่ได้เปรียบคู่แข่ง คือ มีคุณภาพที่ดีกว่า ในขณะเดียวกัน ก็สามารถกำหนดราคาได้ต่ำกว่า อาจเป็นเพราะ ในการผลิตแต่ละครั้ง ผลิตในจำนวนที่มากกว่า ทำให้ได้ต้นทุนต่ำกว่า หรือมีอำนาจในการต่อรองกับซัพพลายเออร์ที่สูงกว่าคู่แข่ง ทำให้มีความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่าคู่แข่งในตลาด หรือสมานไส้กรอกนั้นอยู่ในตำแหน่งคุณภาพดีและราคาต่ำเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันอื่น คอมมูนิเคชั่น การติดต่อสื่อสาร โดยใช้เฟซบุ๊กเป็นสื่อกลาง ใช้ชื่อเฟซบุ๊กว่าสมานไส้กรอกขอนแก่นแฟรนไชส์ เพื่อง่ายและเป็นการใกล้ชิดกับลูกค้าในการติดต่อสื่อสารอีกด้วย แบรนด์สินค้าหรือตราสินค้า เป็นสิ่งสำคัญที่ธุรกิจจำเป็นต้องมี เพื่อให้ลูกค้าสามารถจดจำสมานไส้กรอกได้โดยง่าย ชื่อร้านชัดเจน น่าสนใจ ทำให้สามารถบอกต่อกับคนอื่นๆได้ง่าย ทั้งตัวแฟรนไชส์ที่เป็นสีแดงชัดเจน ไส้กรอกที่มีหลายรสชาติ เมื่อลูกค้าสามารถจดจำสมานไส้กรอกได้แล้วจะทำให้เกิด การเร่งช่วยตัดสินใจ เมื่อลูกค้าเชื่อมั่นในสมานไส้กรอก ทั้งคุณภาพราคา เมื่อต้องตัดสินใจซื้อไส้กรอกก็จะทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นหรือลังเลน้อยลง ทำให้ประหยัดเวลาในการแนะนำสินค้าอีกด้วย สามารถแนะนำรสชาติใหม่ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากรับรู้ถึงตราสินค้าของสมานไส้กรอกแล้ว เมื่อมีรสชาติใหม่ๆ ลูกค้าก็จะกล้าทดลองสินค้าใหม่ๆ สามารถบอกต่อได้ง่าย เมื่อสมานไส้กรอกมีแบรนด์ที่ชัดเจนและน่าจดจำ การบอกต่อจะเป็นเรื่องง่าย ซึ่งในปัจจุบันก็มีสังคมออนไลน์คือ เฟซบุ๊ก เป็นที่นิยมสะดวกต่อการสื่อสาร ทั้งตราสินค้า สัญลักษณ์ ชื่อร้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ผู้บริโภคสามารถจดจำได้ แสดงความเป็นเจ้าของ สมานไส้กรอกมีความมั่นคงและชัดเจนในแบรนด์สินค้า ก็จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อลูกค้านึกถึงการรับประทานไส้กรอก ก็จะนึกถึงสมานไส้กรอกเป็นที่แรก